ประเด็นต่อมาข้ามมาดูความเคลื่อนไหวที่สุขุมวิทสิบเอ็ด สรุปว่าสาวสองหรือว่ากระเทยไทยเนี่ยตบล้างแค้นกับกระเทยฟิลิปปินส์ ที่สุขุมวิทสิบเอ็ดเนี่ยโซเชียลเขาถึงขนาดตั้งว่าเป็นวันกระเทยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นวันกะเทยเลย กะเทยผ่าศึก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปบรรยากาศกันนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะคะที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดค่ะก็เป็นนาทีที่ทางกระเทยฟิลิปปินส์นะคะก็ได้ออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จะถูกดำเนินคดีนะคะที่ทางตำรวจเนี่ยไปรับแต่ว่าตอนนี้ค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่กระเทยไทยนะคะกว่าร้อยชีวิตค่ะพี่เก่งไปยืนรอดักค่ะก็จะมีทั้ง
อืม
ออกไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเขาเรียกว่าไปกระทบกระทั่งกันใช่ไหม
คือตอนตอนแรกเนี่ยกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยไปตบกระเทยไทยก่อนตอนหลังเขาก็ไปโพสต์ในประเทศเขาแล้วก็ทางกระเทยไทยก็ไม่พอใจเมื่อคืนตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยก็ไปลุมอยู่ที่โรงแรมที่พักของกระเทยฟิลิปปินส์ท้ายสุดก็
อืม ใช่ค่ะ อืม
มีภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเกิดเหตุตะลุมบอนขึ้นมาเดี๋ยวช่วงนี้เราไปคุยกับคุณแชมป์นะครับสุทธิวัฒน์ ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์นะครับอยู่ในสถานที่เกิดเหตุครับสวัสดีครับแชมป์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับคุณเก่งครับ
แชมป์ครับ ตอนนี้แชมป์อยู่จุดไหนแล้วก็สถานการณ์สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณตรงหน้าสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีอะครับ ก็ทางเอ่อทางวันเนี้ยครับ ก็ทางตำรวจก็ได้เชิญทั้งเอ่อตัวของฝั่งเอ่อผู้เสียหายที่เป็นสาวประเภทสองคนไทยอะครับ มาสอบปากคำอะครับ ครับ
อืมเอ่อตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใช่ไหมครับ
ยังครับ ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาครับ ก็ทางเอ่อเมื่อสักครู่นะครับ ก็ทางพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำอะครับ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ถึงเอ่อ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับเอ่อก็เรื่องเอ่อเริ่มแรกเลยก็คือทางเอ่อ ฝั่งของสาวประเภทสองของไทยอะครับเอ่อ ได้เอ่อไป เจอกับเอ่อฝั่งของสาวประเภทสองฟิลิปปินส์นะครับเอ่อ
ครับ
ซึ่งเอ่อมีของฝั่งฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยมีประมาณสามคนนะครับเอ่อแล้วก็มีการมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันนะครับ ก็ไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรก่อนนะครับ ก็เอ่อไปเอ่อจากนั้นก็ไปเจอกันเอ่อเอ่อที่ร้านซีฟู้ดนะครับเอ่อซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ
อืม
ที่ไปเจอเอ่อหลังจากที่ทะเลาะวิวาทกันไปแล้วนะครับ พอไปเจอกันที่ร้านซีฟู้ดที่ซอยเอ่อสุขุมวิทซอยห้านะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อมีการเอ่อทะเลาะวิวาทกันนะครับ ก็ครั้งนั้นก็เป็นเหตุให้สาวประเภทสองของไทยนะครับ ได้รับบาดเจ็บหกคนนะครับ
อืม
ครับพี่เก่งครับ
อ่ะก็
แล้วก็เอ่อเอ่อจากนั้นนะครับ ก็มีการมาเจรจากันที่สอนอนะครับ ทางทางตำรวจเองก็ได้เอ่อนำตัวของเอ่อผู้บาดเจ็บทั้งหกคนนะครับ ที่เป็นสาวประเภทสองของไทยนะครับ มาที่สอนอนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนเอ่อขณะที่เอ่อกลุ่มของสาวประเภทสองชาวไทยนะครับ ที่เอ่อได้ไปที่โรงแรมเอ่อจุดเกิดเหตุที่ที่มีการเอ่อที่มีของกลุ่มของเอ่อสาวประเภทสองของฝั่งฟิลิปปินส์นะครับสองรายอยู่ในโรงแรมนะครับ พี่เก่งครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็จากนั้นก็เอ่อทางกลุ่มสาวประเภทสองของไทยก็ได้มีการโพสต์ลงโซเชียลอะครับเอ่อไปชวนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าแบบเอ่อให้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณประมาณนั้นนะครับ จน
ครับ
จนทำให้มีฝั่งของเอ่อเอ่อกลุ่มสาวประเภทสองของไทยอะครับทยอยไปที่ไปรวมตัวกันที่โรงแรมก่อนที่จะเป็นมีภาพชุลมุนเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม
อ่าครับ
อืม
แล้วก็
เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต่างแจ้งความกันไปแล้วใช่ไหมฮะ
เอ่อ ก็ทั้งสองฝ่ายเอ่อมีเพียงฝั่งของเอ่อสาวประเภทสองของไทยที่แจ้งความไว้อะครับเก่งครับ
อ๋อ แล้วก็
ค่ะ
ทางฝั่งของสาวประเภทสองของฟิลิปปินส์เนี่ย ทาง
ครับ
คุณแชมป์เนี่ยได้เห็นหน้าเห็นตาหรือยังครับ มีรอยฟกช้ำดำเขียวหรือเปล่าครับ
ยังยังยังไม่เห็นเลยครับพี่เก่งครับ
อ๋อ ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
บรรยากาศโดยรอบสอนอเนี่ยเป็นยังไงฮะ มีทางฝั่งกระเทยไทยมารวมตัวไหมครับ
เอ่อ เมื่อเมื่อช่วงเช้าก็มีเพื่อนของกลุ่มสาวประเภทสองของไทยอะครับ มาก็ประมาณเอ่อสิบกว่าคนนะครับ มาเขาบอกว่ามาให้กำลังใจแล้วก็จะมาคุยกับฝั่งเอ่อฝั่งของฟิลิปปินส์ผู้ก่อเหตุนะครับ ว่าทำไมถึงต้องไปเอ่อรุมทำร้ายเอ่อยี่ยี่สิบเอ่อต่อสองอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ก็แล้วทางตำรวจเนี่ยเขาจะมีมาตรการไหมครับ เผื่อคืนนี้มันบานปลาย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นว่าทางกระเทยไทยเนี่ยไปรวมตัวกันแบบ จำนวนมากเลยถ้าเกิดวันนี้มันเกิดเหตุอีกเนี่ยเขาวางมาตรการป้องกันหรือยังครับ
ครับ อ๋อครับเอ่อตรงนี้ทางผู้การนครบาลห้าเขาก็ได้มีแผนเอ่อรองรับไว้แล้วนะครับ แล้วเขาก็เอ่อเมื่อสักครู่ก็ได้ถามกับท่านผู้การนะครับ ก็ได้บอกว่าเอ่อทางสน.ลุมพินีก็มีการไปตรวจ แล้วก็ทำประวัติของสาวประเภทสองไว้ทั้งหมดแล้วครับ ที่ที่ในซอยสุขุมวิทครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราติดต่อไปอีกรอบนึงนะครับต้อง
อืม ค่ะ
ได้ครับพี่พี่เก่งครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับแชมป์
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ตอนแรกเนี่ยข่าวมันเหมือนว่ายี่สิบรุมสองแต่ไปไปมามันเป็นยี่สิบรุมสี่
ค่ะ ยี่สิบรุมสี่
ยี่สิบรุมสี่นะโอ้โหแต่ว่าทางฝั่งไทยนี่ก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ สู้ สู้ค่ะ มีทั้งหลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อคืนนี้คือแบบทางเทรน Twitter อะไรเงี้ย หรือว่าแพลตฟอร์ม X เนี่ย ก็คือมีคนเข้ามาแบบพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยกันมากกว่า สองจุดห้า ล้านเลยนะพี่เก่ง
เมื่อวานทางฝั่งกระเทยไทยหรือว่าสาวประเภทสองไทยเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันทำเลยนะมีหน่วยไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ ไลฟ์สดค่ะ
หน่วยเสบียง
อืม
หน่วยนาตาชาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สอดแนม
สอดแนมทุกอย่างเลยว่าทางกระเทยกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยจะลงมาเมื่อไหร่ แล้วทางตำรวจจะทำยังไงบ้าง โอ้โห แบบเมื่อคืนสุดยอด ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามารอดูว่า ท้ายสุดมันจะจบหรือเปล่าหรือว่าคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะวุ่นวายอีกรอบหนึ่งนะครับ